ความรักนางเอกดังค่ะ ปิดเงียบ คิดเลิกกับแฟน สุดท้ายเป็นแบบนี้ เผยข่าวดีแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับดาราสาวสวย วุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ เธอนั้นเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถเป็นอย่างมาก และเธอนั้นก็ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากค่ะ มีผลงานโดดเด่นอยู่เป็นจำนวนมากจนเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของแฟนคลับทั้งประเทศสำหรับสาววุ้นเส้นนั้นเธอเกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เธอนั้นเป็นทั้งนักแสดง นางแบบ ยูทูบเบอร์ พิธีกร วีเจ และนักธุรกิจค่ะ สำหรับสาววุ้นเส้นนั้นเธอเป็นพิธีกรอยู่ในรายการดังๆ และเธอก็ยังมีผลงานภาพยนตร์อีกด้วยค่ะ เป็นผลงานบางเรื่อง บางคนแคร์ แคร์บางคน อาถรรพ์แก้บนค่ะ ล่าสุดนั้นเธอได้ออกมาชี้แจงผ่านสื่อครั้งแรกผ่านทางรายการ Woody เอฟ เอ็ม กับเรื่องที่ไม่อยากเปิดตัวแฟนไฮโซนิกธนภูมิกุล เชื่อเรื่องหมอดูทัก โดยเธอนั้นเผยว่าจริงๆแล้ววุ้นไม่ได้อยากเปิดตัวเลยกับใคร เพราะว่าไม่ได้อยากให้เขารู้สึกว่าเลิกกันอีกแล้ว โดยมีแฟนใหม่ ไม่ใช่เรื่องที่ผู้หญิงทุกคนจะภูมิใจนะว่าเปลี่ยนแฟนหรืออะไร แต่ทำสิ่งที่เราทำไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนนี้คือเนื้อคู่ของเรา ต้องเรียนรู้และถ้าต่อไปไม่ได้ฝืน เป็นวุ้นก็คือไม่ได้เป็นเพื่อนกันดีกว่า คนนี้คือแอบคบกันไม่ได้บอกใคร แม้แต่คนเดียว ซึ่งแก๊งนางฟ้าก็ไม่รู้ด้วยค่ะ เพราะในช่วงนั้นโควิดก็ไม่ได้เจอใครอยู่แล้ว และวุ้นก็คิดในใจเลยว่าคนนี้พอโควิดหมด หรือเปิดประเทศแล้วหรืออะไร เขาก็เลิกกับวุ้น เลยคิดว่าแบบเขาไม่มีทางอยู่แน่นอน เพราะว่าเราเจอกันในช่วงโควิดแล้วมันไปไหนไม่ได้ แต่วุ้นก็มองว่าเขาผิดหลังจากหกเดือนที่คบกันแล้วมันยังมาต่อถึงปัจจุบัน มองเขาผิดคิดว่าเขาจะไปเจอสังคมใหม่ไปเจอคนที่เด็กกว่าเรา แล้วก็เปลี่ยนไปแต่สุดท้ายเขาก็ยังเหมือนเดิม งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผ่านไปหกเดือนแล้ว ทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิด ยังไปต่อยาวจนมาถึงปัจจุบันค่ะ